ดาราไทยกับลิซ่าเรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกสำหรับลิซ่าลลิสามโนปานทราบกันดีอยู่แล้วว่าเธอนั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Blackpink Girl Group เกาหลีใต้สังกัด YG Entertainment ซึ่งลิซ่านั้นก็เป็นทั้งนักร้องแรปเปอร์และนักร้องที่มากความสามารถ จนหลายคนเองก็ยอมรับในความเก่งของเธอ เพราะว่าได้ไปสู่ค่าย YG เธอได้ผ่านวิธีการประกวดมามากมาย สุดท้ายแล้วก็เป็นเพราะความสามารถจึงทำให้ทำได้ดีอย่างทุกวันนี้ ถ้าจะให้พูดถึงของชื่อเสียงลิซ่าเธอนั้นก้องไปทั่วโลก เพราะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงอะไรออกมาก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีตลอด ซึ่งหลังจากที่เธอได้เข้าไปอยู่ในสังกัดของค่ายแล้ว สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการเข้าถึงที่ยากขึ้น เพราะว่าลิซ่าต้องทำตามกฎของค่ายทุกอย่าง จะไปที่ไหนก็ไม่สามารถรับของแฟนคลับได้ แม้ว่าเธอจะเป็นคนอัธยาศัยดี เห็นได้ชัดเมื่อเธอได้เดินที่กรุงปารีส เจอแฟนคลับคนไทยเธอถึงกับเข้าสวมกอดน่ารักมากๆ วันนี้จะพาภาพไปที่ดูกันหลายคนฮือฮาตาแตกกันเลยค่ะ เมื่อดาราหนุ่มไทยได้โพสต์ภาพรูปคู่กับลิซ่าพร้อมแคปชั่นที่ว่าอีโมจิหน้าคนทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงถึงจะแพงมันสนั่นเลยทีเดียวแล้วค่ะ คนคนนั้นก็คือหนุ่มปอเช่ศิวกร อดุลสุทธิกุลนั่นเองนะคะ เป็นภาพที่เห็นแล้วน่ารักมากๆ เอาแฟนๆเองก็พากันคอมเมนต์กันยกใหญ่